สวัสดีค่ะ เต้นบุญยรัตน์นะคะ นักแก้ไขการได้ยินประจำบริษัท MED-EL ค่ะ วันนี้นะคะ เต้นจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องประมวลเสียง RONDO นะคะ สำหรับเครื่องประมวลเสียง รุ่น RONDO นะคะ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะ ประกอบไปด้วยส่วนต่างๆ ตามนี้เลยค่ะ ก็จะ มี ไฟบอกสถานะของเครื่องนะคะ ตรงกลางจะเป็นไมโครโฟน ที่มีฝาครอบปิดอยู่นะคะ ตรงนี้คือฝาครอบไมโครโฟนนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นถาดแบตเตอรี่ค่ะ ส่วนสวิตช์เปิดปิดก็คือจะอยู่ด้านท้ายของเครื่องนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวขอหมุนให้ดู เพราะว่าเวลาเราติดบนศีรษะคนไข้เนี่ยจะอยู่ในท่านี้ก็คือด้านแหลมด้านปลายแหลมจะต้องชี้ขึ้นด้านบนเสมอนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าเจ้า RONDO เนี่ยเมื่อถอดแยกชิ้นแล้วเนี่ยจะออกมาเป็น2ชิ้นแบบนี้นะคะสำหรับเครื่องประมวลเสียง RONDO นะคะ ตัวเครื่องเนี่ยจะประกอบไปด้วย2ส่วนนะคะ ก็คือ ส่วนของ Control Unit ค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ชิ้นนี้จะเป็นถาดแบตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของ Control Unit กันก่อนนะคะ Control Unit นะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟ ที่บอกสถานะการทำงานของเครื่องนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นฝาครอบไมโครโฟนค่ะ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นรูไมโครโฟนที่เป็นช่องทางรับเสียงนะคะ ตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กค่ะ นี้จะเป็นแม่เหล็กนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัว ล็อกเครื่อง เวลาที่เราประกอบเข้ากับถาดแบตเตอรี่นะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะจะเป็นแบตเตอรี่แพ็คของ RONDO หรือถาดแบตเตอรี่นะคะสำหรับถาดแบตเตอรี่เนี่ยค่ะ ก็จะมีช่องสำหรับใส่ถ่านชนิด zinc air เบอร์ 675P นะคะ ย้ำนะคะ ต้องเป็นเบอร์ 675P นะ ใส่ 3 ก้อนนะคะ ส่วน 2 ด้านนี้ค่ะ จะเห็นว่ามันจะมีขั้วโลหะสีทองแดง มาดูอีกด้านหนึ่งค่ะ จะเห็นว่าด้านฝาหลังของถาดแบตเตอรี่เนี่ยจะมีสัญลักษณ์บอกเราอยู่ก็คือมีวงกลม ขีด แล้วก็รูปปลดล็อก นะคะ สำหรับรูปวงกลมก็คือถ้าเราเลื่อนตัว ตรงนี้
อ่ะได้ละ
เห็นไหมคะว่าถ้าเราเลื่อนมาทางขวาสุด จะเห็นแถบสีเหลืองปรากฏแบบนี้การที่เลื่อนมาทางขวาสุดแล้วเห็นแถบสีเหลืองปรากฏอยู่แสดงว่า ตัวเลื่อนเนี่ยค่ะอยู่ที่ตำแหน่งปลดล็อก นะคะแต่ถ้าเราเลื่อนมาที่รูปวงกลม เราจะไม่เห็น แถบสีเหลืองแล้วนะคะแล้วก็ให้สังเกตขีด ที่ตัวเลื่อนนะคะตรงนี้จะมีขีดเล็กๆอยู่ถ้ามองดีๆนี้นะขีดที่ตัวเลื่อนกับที่ สัญลักษณ์จะตรงกันตรงกับเลข0คือปิดเครื่องถ้าเราเลื่อนมาขวาสุด ก็จะไม่เห็นสีเหลืองเช่นกัน แล้วก็ขีด จะตรงกับขีดที่เป็น เลข1หรือขีดตรงนี้นี่ตรงนี้ ก็คือเป็นการเปิดเครื่องนะคะการใช้งานนะคะสำหรับรุ่น RONDO เนี่ย เราแนะนำให้ใส่ซิลิโคนด้วยนะคะซิลิโคนเนี้ยจะมีคุณสมบัติกันฝุ่นกันเหงื่อ เข้าตัวเครื่องนะคะ ซึ่งเจ้าตัวซิลิโคนเนี้ยค่ะวิธีการใส่นะให้เอาด้านก้นด้านมนเนี่ยเข้าไปก่อนแบบนี้ นะคะเสร็จแล้วเนี่ยค่อย จัดตำแหน่งด้านหน้าให้เข้าที่เข้าทางก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นอกจากนี้นะคะ ตัวป้องกัน ตัว RONDO เนี่ยนะคะก็จะมีคลิป มีเอ็นเนี่ยค่ะที่ร้อยอยู่กับช่องนี้มันจะมีช่องอยู่สองฝั่ง ซ้ายกับขวานะซึ่งคนไข้เนี่ยสามารถเลือกได้เลยว่าจะใส่เป็นคลิปหนีบผมตัวนี้ หรือ มีรูว่างอีกฝั่งหนึ่งจะใส่เป็นคลิปหนีบเสื้อก็ได้นะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตเอาภาพให้ดู นี่ค่ะก็เมื่อกี้เราให้ดูของจริงกันไปแล้วว่าซิลิโคนวิธีการใส่ทำยังไงเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะตัวเหล็กนี้จะเป็นคลิปหนีบผมนะคะส่วนตัวนี้จะเป็นคลิปหนีบเสื้อซึ่งคนไข้บางคนอ่ะกลัวหล่นก็อาจจะใส่ทั้งสองฝั่งได้เลยนะคะ อาจจะใส่ทั้งสองฝั่งได้เลยว่าฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นหนีบผมอีกฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นหนีบเสื้อก็ได้หรือจะไม่ใส่เลยก็ได้ถ้าคิดว่าเอ้ยมันไม่หล่นแน่นอนเราดูแลได้นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการใช้งานเครื่องประมวลเสียง RONDO หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ใช้งานเครื่องประมวลเสียงรุ่น RONDO ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ